เรื่องราวภารกิจลับสุดฮามันระทึกของตำรวจสาวชุนแจอิน ที่ต้องปลอมตัวเป็นเด็กนักเรียนม.ปลาย สืบคดีในโรงเรียนแห่งหนึ่ง แถมยังได้เจอกับหนุ่มหล่อเด็กม.ปลายที่ทำให้หัวใจของเธอหวั่นไหว เรื่องราวสุดป่วนและความรักสุดระทึก เธอจะเอาตัวรอดได้ไหม ติดตามชมการสปอยได้ใน She is on duty หล่อสั่งรวยสวยสั่งสู้ ถ้าพร้อมแล้วขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ หนังเปิดเรื่องมาที่ตำรวจสาวชินแจอาปลอมตัวเป็นเด็กนักเรียนทำภารกิจเพื่อปราบแก๊งคนร้ายค้ามนุษย์ข้ามชาติ โดยเธอปลอมตัวเป็นเด็กนักเรียนสาวได้ค่อนข้างแนบเนียนเลยทีเดียว แต่พูดเยอะไปหน่อยจนเด็กสาวคนอื่นๆนั้นเริ่มรู้สึกรำคาญ และนางเอกตำรวจสาวมือใหม่ใจร้อนก็ทำแผนของตำรวจแตก หลังจากที่เธอนั้นนั่งรอเพื่อนตำรวจมาสมทบไม่มาสักทีนางเอกของเราก็เลยเปิดตัวซะเลยว่าเป็นตำรวจเพื่อหวังหยุดการกระทำของแก๊งนี้ นางเอกก็ห้าวเป้งมาก คนเดียวนี่คือตะลุยสู้กับคนร้ายเป็นสิบโชว์เตะต่อยบู๊มันมาก หลังจากซัดกับพวกคนร้ายอยู่สักพักก็พลาดท่าโดนแย่งปืนไปได้ โดยสมุนคนหนึ่งของแก๊ง นางเอกคิดในใจว่าคงไม่รอดแน่แล้ว แต่แล้วหนังก็กลับตาลปัตรเมื่อสมุนคนนี้กลับเอาปืนที่จ่อนางเอก ไปจ่อที่หัวหน้าแก๊งมาเฟียแทน แล้วก็เปิดเผยตัวเองว่าเป็นตำรวจปลอมตัวมา แล้วกองกำลังตำรวจก็เข้ามาปฏิบัติหน้าที่กวาดล้างพวกแก๊งค้ามนุษย์ นางเอกหงุดหงิดมากที่จู่ๆก็มีตำรวจคนอื่นมาทำงานทับรอยของเธอ ถามเขายังได้หน้าจากงานนี้ไปเต็มๆ นางเอกกับตำรวจโชก็มีปากเสียงกัน ตำรวจโชก็โทษนางเอกว่าทำแผนพัง ไม่อย่างนั้นคงจับหัวหน้าใหญ่ได้แล้ว ที่จับได้เป็นแค่ลูกน้องมันเท่านั้น นางเอกจึงกลับกรมตำรวจไปด้วยความอารมณ์เสีย หวังจะไปรายงานเรื่องนี้กับหัวหน้า ฝ่ายที่กรมตำรวจนั้นก็กำลังวางแผนตามจับหัวหน้าใหญ่แก๊งมาเฟีย และได้ชามือขวาของแก๊งนี้ที่ตำรวจจับได้ เขาให้ข้อมูลกับตำรวจ ตำรวจจึงจะกันเขาไว้เป็นพยาน แต่พวกหัวหน้าใหญ่แก๊งมาเฟียก็ดันมาชิงตัวชาไป ทำให้ชาหลบหนีไปได้ ทางตำรวจจึงวางแผนกันว่าจะคอยจับตาดูลูกสาวของชาที่เรียนม.ปลายอยู่ ยังไงชาก็ต้องติดต่อกับลูกสาวแน่ จึงได้ให้นางเอกปลอมตัวเป็นเด็กนักเรียนม.ปลายไปคอยจับตาดูลูกสาวของชา นางเอกก็ต้องจำใจรับงานนี้เพราะเธอเกลียดการไปโรงเรียนมาก ถามสมัยเรียนเธอก็เรียนได้ห่วยแตก เป็นนักเรียนเกเรของห้อง แต่สุดท้ายเธอก็ดันสอบเป็นตำรวจได้ งานนี้ก็เลยโดนหัวหน้าขู่ว่าถ้าไม่อยากทำงานก็ให้ลาออกจากการเป็นตำรวจไปซะ การไปโรงเรียนวันแรกก็ดูจะไม่น่าพิสมัยเท่าไหร่ เมื่อนางเอกโดนเพื่อนนักเรียนแกล้ง และดันไปมีปัญหากับเพื่อนนักเรียนตัวอ้วนคนหนึ่ง เธอคนนั้นจึงไปตามพวกมาเล่นงานนางเอก แต่ก็ผิดคาดเมื่อพวกนักเรียนตัวแสบดันเจอนางเอกเล่นงานกลับซะอ่วมจนไม่กล้าหือกับนางเอกอีก ต่อมานางเอกก็พยายามไปตีสนิทกับซองฮี ลูกสาวของชา อดีตรองหัวหน้าแก๊งมาเฟีย แต่ซองฮีนั้นก็เป็นเด็กที่เก็บตัวไม่เข้าสังคมกับใคร ดูเหมือนจะไม่ใช่งานง่ายๆเลยกับการเป็นเพื่อนของเธอแล้วนางเอกก็ได้เจอกับเด็กนักเรียนหนุ่มหล่อหน้าใสยิ้มใจละลายคนหนึ่งเขาชื่อว่าโดยอง ซึ่งเป็นนักเรียนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาเหมือนกันนางเอกได้ย้ายมาอยู่ห้องเช่าใกล้ๆกับบ้านของซองฮีเพื่อที่จะได้คอยสอดส่องจับตาดูเธอได้ตลอดและพยายามเข้าหาซองฮีเพื่อทำให้เธอไว้ใจแต่ดูเหมือนว่าซองฮีก็ยังปิดกั้นตัวเองเหมือนเดิมและนางเอกก็ยังได้พบว่าหนุ่มหล่อเด็กม.ปลายโดยองก็ดันมาเช่าห้องอยู่ติดกับเธอซะด้วยมันชวนให้หัวใจสั่นไหวจริงๆต่อมาวันหนึ่งซองฮีก็มีเรื่องกับแก๊งนักเรียนสาวตัวแสบแต่ก็เป็นโดยองมาช่วยซองฮีไว้ซองฮีจึงคิดว่าโดยองช่วยเหลือเธอเพราะอยากจีบเธอแต่โดยองก็บอกว่าอย่ามองโลกแง่ร้ายแบบนั้นเขาช่วยเพราะอยากช่วยเท่านั้นเองส่วนนางเอกนั้นก็ยังแอบตามดูซองฮีอยู่ตลอดในวันหนึ่งขณะที่ซองฮีเข้าห้องน้ำชาพ่อของซองฮีก็แอบมาหาเธอ ระหว่างนั้นนางเอกก็โดนพวกแก๊งนักเรียนตัวแสบหาเรื่องอยู่ทำให้ไม่สามารถตามติดดูซองฮีได้เมื่อนางเอกรู้ว่าซองฮีเข้าห้องน้ำนานแล้วผิดสังเกตจึงรีบมาพังประตูเพื่อเข้าไปดูแล้วก็ได้เห็นชาพ่อของซองฮีนั้นแอบหนีไปทางด้านหลังของโรงเรียนนางเอกก็เลยรีบวิ่งตามไปส่วนพวกแก๊งนักเรียนแสบก็วิ่งไล่ตามนางเอกไปด้วย ชาวิ่งหลบหนีไปจนนางเอกตามไม่ทันสุดท้ายก็หนีไปอีกจนได้ นางเอกก็หงุดหงิดมากที่แผนไม่สำเร็จอีกแล้วมาบ่นโวยวายกับพรรคพวกตำรวจและบอกว่าเธอกับซองฮีนั้นก็ไม่สนิทกันสักที หัวหน้าจึงเสนอแผนว่าจะให้คนไปดักทำร้ายซองฮีแล้วก็ให้นางเอกนั้นเสนอตัวมาช่วยจะได้ทำให้ความสัมพันธ์ของเธอกับซองฮีนั้นดีขึ้นซองฮีเห็นในความดีของนางเอกจะได้ยอมเป็นเพื่อนแต่นางเอกก็ดันเจอพวกนักเรียนตัวแสบคอยหาเรื่องไม่หยุดนางเอกจึงต้องจัดการพวกนั้นก่อนทำให้ไปช่วยซองฮีไม่ทันตามแผนและกลายเป็นโดยองนั้นมาช่วยซองฮีไว้แทนโดยองทั้งเตะต่อยพวกตำรวจเรียกว่าหล่อได้ใจสาวมากแต่ก็โดนอัดไปบ้างเหมือนกันนางเอกที่ตามแอบดูอยู่จึงได้แอบเห็นว่าหนุ่มม.ปลายคนนี้นั้นเท่ไม่เบาเลยแล้วนางเอกก็ได้เดินมาส่งซองฮีและโดยองและได้ทำแผลที่ข้อเท้าให้กับโดยองอย่างคล่องแคล่วโดยองก็ปลื้มใจในฝีมือของนางเอกมาก กลับห้องนางเอกก็อดคิดถึงความเท่ของโดยองไม่ไหวทำเอาสาวใหญ่ถึงกับใจสั่นแล้วก็เผลอฝันไปว่าโดยองมาหาเธอถึงที่ห้องแล้วก็จุ๊บกันแต่แล้วก็ต้องตื่นจากความฝันเมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูหน้าห้องซึ่งเป็นโดยองนั้นมาปลุกเธอให้ไปโรงเรียนเพราะมันสายมากแล้วต่อมาที่โรงเรียนก็มีครูใหม่มาสอนซึ่งก็ทำให้นางเอกตกใจไม่น้อยเพราะครูคนใหม่นี้ก็คือนายตำรวจโชที่ปลอมตัวมาเป็นครูเข้ามาทำงานด้วยนางเอกเลยหงุดหงิดอีกแล้วนายตำรวจคนนี้จู่ๆก็มาทำงานทับรอยเธออีก จึงได้ไปบ่นกับหัวหน้าแต่หัวหน้าก็บอกว่ามีคนช่วยเหลือเยอะก็ดีจะได้จับตัวชาได้เร็วขึ้นด้วยความซ่ากากันสร้างแต่เรื่องของนางเอกจึงได้โดนครูเรียกผู้ปกครองไปพบหัวหน้านางเอกจึงปลอมตัวเป็นผู้ปกครองไปพบครู แล้วก็โดนครูบ่นยับถึงความประพฤติของนางเอก หัวหน้าจึงได้กลับมาเตือนนางเอกว่าให้ลดความซ่าลงหน่อยก่อนที่งานจะพังซะก่อน ฝ่ายหัวหน้าใหญ่แก๊งมาเฟียก็กำลังควานหาตัวชา อดีตรองหัวหน้าแก๊งอยู่เหมือนกัน และต้องรีบจับตัวให้ได้ก่อนพวกตำรวจ จึงได้สั่งให้ลูกน้องนั้นคอยตามตัวซองฮี และได้ให้คนแทรกซึมเข้าไปในโรงเรียนด้วย ต่อมานายตำรวจโชก็สืบจนหาตัวลูกน้องคนสนิทของชาเจอ จึงได้รีบตามหา แต่แล้วพวกลูกน้องแก๊งมาเฟียก็มาจับตัวคนสนิทของชาไปได้ซะก่อน งานนี้ตำรวจก็พลาดอีก นางเอกและตำรวจโชจึงได้ฟาดฝีปากกันอีกรอบ ตำรวจโชก็บอกนางเอกว่าอย่าใจร้อน เดี๋ยวก็พลาดเหมือนงานครั้งก่อน ยิ่งทำให้นางเอกนั้นหงุดหงิด จึงได้มาระบายอารมณ์กินโซโจกับเพื่อนตำรวจอีกคน แต่ระหว่างนั้นครูก็ดันมาเจอนางเอกกำลังนั่งดื่ม นางเอกก็เลยโดนครูดุต่อว่าชุดใหญ่ ครูจึงไปคุยกับผู้ปกครองนางเอกอีกรอบ นางเอกก็เลยโดนหัวหน้าดุที่แอบกินเหล้าในเวลาทำงาน และเตือนนางเอกว่าให้ตั้งใจทำงานหน่อย และได้ให้เงินนางเอกไปใช้ในระหว่างทำภารกิจอีกด้วย แต่บังเอิญว่าเพื่อนนักเรียนตัวอ้วนแอบเห็นนางเอกอยู่ในรถกับชายสูงอายุจึงได้เข้าใจผิด เมื่อนางเอกกลับมาที่ห้องก็เจอกับโดยอง หนุ่มม.ปลายหน้าใสที่ทำให้หัวใจหวั่นไหวอีกแล้ว แม้จะอยากสานสัมพันธ์ แต่พอคิดว่าเขาเป็นแค่เด็กม.ปลายเท่านั้น ก็ทำให้นางเอกไม่กล้าคิดอะไรเกินเลย ต่อมาที่โรงเรียนก็ไม่มีนักเรียนคนไหนกล้าเข้าใกล้นางเอกอีก เพราะข่าวลือที่โดนปล่อยโดยเพื่อนนักเรียนอ้วนที่บอกว่านางเอกทำงานเป็นนักเรียนขายตัวให้กับชายสูงอายุแก่ๆ แต่แล้วกลับเป็นซองฮีที่ดันเข้าอกเข้าใจนางเอก รู้สึกเห็นอกเห็นใจนางเอกเป็นอย่างมากจึงยอมเป็นเพื่อนกับนางเอก เรียกว่างานนี้ข่าวร้ายกลายเป็นฟลุกซะงั้น ต่อมาโดยองก็โดนตำรวจโชในคราบครูใหม่เรียกไปพบ เพราะเขาสงสัยที่มาของโดยอง ตรวจสอบประวัติย้อนหลังก็ไม่รู้ว่ามาจากไหน โดยองเลยบอกว่าเขาไปอยู่ญี่ปุ่นมา และเป็นคนเกาหลีใต้และอยากกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิด ตำรวจโชก็ได้แต่สงสัยในตัวโดยอง ต่อมาที่โรงเรียนก็มีการสอบซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับนางเอกอย่างมาก เพราะสมองเธอเข้าขั้นแย่ทำโจทย์ไม่ได้เลย จึงได้พึ่งตัวช่วยโดยการติดสายแอบฟัง หัวหน้าก็เลยให้เพื่อนตำรวจที่เก่งคณิตศาสตร์มาช่วยนางเอกโกงข้อสอบ ทุกอย่างเกือบจะผ่านไปได้ดีอยู่แล้ว แต่นางเอกดันโดนครูจับได้ สุดท้ายครูจึงได้เรียกนางเอกไปจัดการ นางเอกจึงต้องสารภาพความจริงว่าเธอคือตำรวจปลอมตัวมา แล้วหัวหน้านางเอกก็ได้เข้ามาหาครูเพื่อยืนยันความจริงเรื่องนี้ด้วย ต่อมาซองฮีก็ได้เปิดซองจดหมายที่พ่อของเธอนั้นแอบให้ไว้เมื่อวันก่อน ในนั้นมีพาสปอร์ตและตั๋วเครื่องบินให้เธอหนีไปอยู่ที่อื่น ซองฮีก็เครียดมาก เธอจึงได้มาหานางเอกเพื่อระบายความในใจเรื่องพ่อของเธอ นางเอกเลยพูดให้ซองฮีสบายใจ อย่าคิดมาก ปลอบใจให้เธอรู้สึกดีขึ้น นางเอกได้รู้ความเคลื่อนไหวของชาจากซองฮี จึงได้วางแผนกับตำรวจคนอื่นสกัดจับชาที่สนามบิน แต่ชาก็ไหวตัวทัน เพราะสมุนของแก๊งมาเฟียก็มาตามล่าตัวชาเหมือนกัน ชาจึงได้รีบวิ่งหนีไป ทั้งตำรวจและสมุนแก๊งมาเฟียก็ไล่ตามตัวชากันใหญ่ จนสุดท้ายชาก็จนมุมให้กับสมุนแก๊งมาเฟีย แต่ก็มีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาสกัดพวกตำรวจและแก๊งมาเฟียทำให้ชาหนีไปได้ ตำรวจโชจึงได้ยิงสกัดคนขี่มอเตอร์ไซค์จนชาวบ้านนั้นเกือบจะโดนลูกหลงไปด้วย เมื่อรถล้มลงคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็รีบหนีไปนางเอกจึงได้รีบวิ่งมาต่อว่าตำรวจโชที่ทำงานเกินกว่าเหตุ ทั้งๆที่เห็นอยู่ว่ามีชาวบ้านอยู่ด้วย ก็ยังยิงใส่คนร้าย ตำรวจโชเลยขู่นางเอกว่าให้หุบปากซะ นางเอกได้เก็บนาฬิกาที่ตกอยู่ได้ เธอจำได้ว่าเป็นของโดยองจึงได้รีบมาหาเขา และคาดคั้นว่าไปไหนมา โดยองก็บอกว่าออกไปซื้อของ นางเอกก็เลยถามหานาฬิกาที่ไม่เห็นที่ข้อมือของเขา โดยองก็บอกว่าเขาลืมไว้ในห้องน้ำ นางเอกเลยสงสัยโดยองว่าเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์มาช่วยชาหนีไป จึงได้ให้เพื่อนตำรวจไปสืบประวัติของเขา แล้วก็ยิ่งสงสัยหนักเข้าไปอีก เพราะไม่พบประวัติการศึกษาเลย เมื่อถึงคาบเรียนยูโด นางเอกจึงได้ขอสู้กับโดยอง ทั้งคู่สู้กันจนเพื่อนนักเรียนกลับบ้านกันหมด นางเอกก็รู้ความจริงว่าโดยองเป็นคนของชา จึงได้บอกให้โดยองนั้นหนีไปซะ เพราะเธอไม่อยากจับเขา ต่อมานางเอกจึงได้บอกความจริงกับซองฮีว่าเธอเป็นตำรวจ และจะช่วยกันพ่อของซองฮีมาเป็นพยาน ซองฮีก็โกรธนางเอกที่หลอกเธอ ตำรวจมาคุ้มครองซองฮีที่โรงพยาบาลตำรวจชุดใหญ่ แต่จริงๆแล้วนางเอกได้ซ้อนแผนพาซองฮีไปหลบที่อื่น หัวหน้าของนางเอกซ้อนแผนปลอมเป็นซองฮีไปนอนในห้องนั้นแทน แล้วก็ถูกคนร้ายมาลอบทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ เมื่อนางเอกรู้ข่าวก็รีบมาหาที่โรงพยาบาล ก็เจอกับตำรวจโชที่เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง นางเอกก็เสียใจมากที่หัวหน้าโดนทำร้าย เธอจึงคิดจะจับพวกแก๊งมาเฟียให้ได้ ระหว่างที่กำลังพาตัวซองฮีหนีไปหลบที่อื่น เพื่อนตำรวจที่ขับรถมาด้วยก็พาไปอีกทาง แล้วเขาก็ขอโทษนางเอกและยอมรับว่าเขารับเงินจากพวกแก๊งมาเฟีย เพราะจำเป็นต้องใช้เงินรักษาเมียที่ป่วย พวกแก๊งมาเฟียเข้ามาจับตัวซองฮีไปได้ และก็ได้ใช้ไฟฟ้าช็อตนางเอกจนสลบไป หัวหน้าใหญ่แก๊งมาเฟียได้นัดชามาพบและเสนอว่าจะให้ชาสู้กับเขาตัวต่อตัว และถ้าชาชนะเขาได้จะปล่อยตัวชากับลูกสาวไป ดูเหมือนหัวหน้าใหญ่จะทำตัวเป็นคนมีคุณธรรมสูงมากต่อหน้าพวกลูกน้องของเขา แล้วทั้งสองก็ต่อสู้กัน ดูเหมือนว่าชาต่อสู้ได้เหนือกว่าหัวหน้าใหญ่ เตะต่อยจนหัวหน้านั้นฟุบไปนอนลงกับพื้น แต่แล้วหัวหน้าใหญ่ก็ส่งซิกให้ลูกน้องสาวคนสนิท ยิงยาสลบใส่ชา ทำให้ชาเสียหลักล้มลง หัวหน้าใหญ่จึงเอามีดมาแทงชา โอ้โห นึกว่าจะมีคุณธรรมนะเนี่ย แล้วก็ได้ทิ้งร่างของชาไว้แล้วหนีไป ซองฮีก็รีบมาดูอาการของพ่อ ระหว่างนั้นนางเอกก็มีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วย ขี่มอเตอร์ไซค์สุดเท่มาตะหะ เขาก็คือโดยอง หนุ่มนักเรียนหล่อหน้าใสนั่นเอง โดยองก็คือพระเอกของเรื่องค่ะ ดูมาถึงตรงนี้แล้ว คนดูคงจะพอเดาได้แล้วนะคะ ก็พานางเอกมาช่วยชาและซองฮี ทั้งคู่เข้าต่อสู้ตะลุมบอลกับสมุนของแก๊งมาเฟีย เรียกว่าคนน้อยกว่าแต่ใจเกินร้อยสู้ไม่ถอย ระหว่างที่ต่อสู้กับพวกสมุน หัวหน้าใหญ่ก็หนีไป พระเอกเลยบอกให้นางเอกนั้นรีบตามตัวหัวหน้าใหญ่ ทางนี้เขาจะจัดการเองเรียกว่าโคตรพระเอกเลยค่ะนางเอกรีบไปตามจับหัวหน้าแก๊ง เธอวิ่งไล่ตามไปทันที่พวกมันกำลังจะขับรถหนีไป นางเอกก็กระโดดขึ้นหน้ารถไปด้วยทำให้รถของพวกมันนั้นมองไม่เห็นทาง รถจึงเสียหลักขึ้นไปเกยกับกองหินข้างถนน นางเอกจึงสามารถจับตัวหัวหน้าแก๊งมาเฟียได้ แต่จังหวะนั้นเองก็โดนตำรวจโชเข้ามาเอาปืนจ่อหัวนางเอกไว้ นางเอกก็งงมาก คิดว่าตำรวจโชนั้นจะมาทำผลงานหักหน้าเธออีก แต่แล้วหัวหน้าใหญ่ก็สั่งให้ตำรวจโชฆ่านางเอกซะ ตำรวจโชก็เลยต่อรองว่าถ้าขึ้นเงินให้2 เท่าเขาก็จะทำ หัวหน้าใหญ่ก็ตกลง นางเอกจึงได้รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วตำรวจโชหักหลังกรมตำรวจ ไปรับเงินทำงานให้กับแก๊งมาเฟีย และตำรวจโชก็ยังบอกอีกว่า หัวหน้าของนางเอกที่โดนลอบทำร้ายก็เป็นฝีมือของเขาเอง นางเอกก็เลยโมโหมากฮึดสู้กับตำรวจโช ทั้งคู่เกือบจะได้ดวลปืนกัน แต่นางเอกก็ไม่กล้ายิงตำรวจโช ตำรวจโชจึงได้ดูถูกนางเอกว่าเป็นตำรวจน้องใหม่ที่อ่อนหัด นางเอกก็ยิ่งแค้นจึงได้สู้ยิบตากับตำรวจโช ด้วยความโกรธแค้นบ้าคลั่งพลังหญิง ที่ตำรวจโชนั้นทำกับหัวหน้าของนางเอกทำให้นางเอกมีพลังสู้จนตำรวจโชพลาดท่าโดนนางเอกต่อยไม่ยั้งจนสลบไป แล้วกองกำลังตำรวจก็โผล่มาช่วยในตอนจบ ฝ่ายพระเอกก็ได้สู้กับสมุนแก๊งมาเฟียจนเกือบไม่รอด สุดท้ายกองกำลังตำรวจก็เข้าไปช่วยเหลือ ตำรวจได้ช่วยเหลือชาและซองฮีออกมาได้ และส่งไปรักษาที่โรงพยาบาล ชานั้นก็บาดเจ็บแต่ก็ไม่โดนจุดสำคัญ ซองฮีก็ขอบคุณนางเอกที่ช่วยเหลือเธอไว้ ส่วนพระเอกก็แอบหนีไปได้ ต่อมานางเอกก็ได้รับภารกิจให้ปลอมตัวไปเป็นแม่ชีเพื่อจับคนร้าย แล้วระหว่างการไล่ล่าคนร้ายนางเอกก็ได้เจอกับโดยองพระเอกอีกครั้ง เขามาช่วยจับคนร้ายไว้ได้ คราวนี้พระเอกก็ทักทายนางเอกว่าไม่เจอกันสนานเลยนะ ก่อนจะเห็นนางเอกนั้นยังใส่นาฬิกาของเขาอยู่ จึงได้รู้ว่านางเอกก็คงคิดถึงเขาเช่นกัน แล้วพระเอกก็ไม่อาจห้ามหัวใจของตัวเองสานสัมพันธ์รักกับนางเอกจูบเธอ แต่นางเอกก็ยังคงลังเลเพราะคิดว่าพระเอกยังเป็นแค่เด็กนักเรียนม.ปลาย พระเอกเลยบอกความจริงว่าเขาไม่ใช่เด็กม.ปลายแล้วนะ นางเอกจึงได้ตอบรับตามเสียงหัวใจของตัวเองที่เรียกร้องมาตลอด สานสัมพันธ์รักกับพระเอก หนังก็จบลงแบบแฮปปี้ดีดาค่ะ หนังสนุกดูเพลินมากๆค่ะ มีหักมุมเล็กๆให้เซอร์ไพรส์กันด้วย ถ้าใครเป็นแฟนกงยูนะคะ ต้องไม่พลาดหนังเรื่องนี้เลยค่ะ